สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมาเล่นตัวของประโยคลิ้นพันกันอีกรอบหนึ่งแล้วซึ่งในรอบที่แล้วเนี่ยผมได้สัญญาไว้ว่าถ้าสมมติถึง 1,000 ไลค์ซึ่งตอนนี้ก็ 2,000 ไลค์แล้วนะครับผมก็จะมาเล่นตัวของประโยคลิ้นพันกันอีกรอบหนึ่งและวันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะครับนั่นก็คือคุณนกคู่นั่นเองขอเสียงตบมือให้หน่อยครับ
สวัสดีครับผมไลท์เกมเมอร์เองครับ
สวัสดีครับผมนะครับอ้อแล้วก็พูดถึงคุณนกคู่นะครับในตัวของคลิปที่ผมได้พูดว่าถ้าผมถึง 3,000 ไลค์ในตัวของคลิปพิมพ์แบบปิดตานะครับผมก็จะทำคลิปที่พิมพ์ปิดตาเป็นภาษาไทยมาให้รับชมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็เลย 3,000 ไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็วันเสาร์หน้าครับผมก็จะเป็นคลิปพิมพ์ปิดตานั่นเองนะครับผมมาคุณโอคูก็มาได้รับคำท้าผมไปแล้วทำได้ยังวะ
<laughs> ขอเวลาอีกไม่นานนะครับ
<laughs> สำลักกันเลย <laughs> นะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวของประโยคลิ้นพันกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนกติกาอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับโดยที่รอบนี้ผมก็จะพูดแบบ ทั้งคู่เนี่ยจะรวมกันได้ทั้งหมด10ประโยคนะครับแต่ว่าผมจะพูดทั้งหมด5ประโยคและคุณโนฮูเขาก็จะพูดทั้งหมดอีก5ประโยคแต่สุดท้ายแล้วก็ดันพูดหมดกระทู้เลยครับผมซึ่งผมจะพูดทั้งหมด1 3 5 7แล้วก็9นะครับอันนี้คือประโยคที่ผมจะพูดส่วนนกคู่ก็จะพูดประโยคที่2 4 6 8และ10นะครับผม
เย
และรอบนี้เนี่ย่ก็จะไม่มีการซักซ้อมนะครับเพื่อความผิดที่มันกว่าเดิมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเริ่มมาเปิดมาพูดเลยไม่มีการซ้อมนะครับ
มา
มีความคิดเห็นใดๆบ้างไหมนะฮูก
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเล่นเลย
ไม่มีอะไรจะเสีย <laughs> โอเคมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะเปิดให้รอบแรกนะครับ แหมมันต้องอ่านแล้วก็พูดสดเลย มาประโยคแรกโอ้โหเริ่มมาก็แทบจะโอ้โหสวยแล้วไงขอหายใจเข้าลึกๆ <sighs> กินมันติดเหงือกกินเฟือกติดฟันกินทั้งฟันทั้งเผือกกินทั้งเหงือกติดฟันทั้งเหงือกโอ๊ย
มึงกินเผือกมึงกินเผือกทำไมเผือกกินไม่ได้
<laughs> เห็นไหมเพื่อความผิดที่มันกว่าเดิมครับมันต้องไม่ซ้อมเดี๋ยวขอเช็ดนิดนึงเมื่อกี้น้ำลายมันกระเด็นใส่จอ
โอ้ย เอาเชีย
<laughs> ไหน รอบที่สองจัดมันเลย
กูเหรอ
ใช่
เออกูพูดแล้วนะ
โอเคได้พูดเลย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีเออ
เฮ้ย เดี๋ยวแก้หรือแก่อันสุดท้ายแก้อ๋อแก้ไม่โถ
แก้ดิ แก้ดิแก้ดิ
โอเค เอ้ยยังรอดเว้ยทำไมเขาอ่านเก่งไปเรียนภาษาไทยมาจากไหนเนี่ยพวก
ที่เดียวกับมึงนะครับ
อ๋อโอเค <laughs> โอเคประโยคที่3ใช่ไหมมาต้องไฮไลท์นิดนึงเผื่อจะได้มองเห็นชัดขึ้น <coughs> ผมพร้อมแล้ว ดอกคำปูจูเสียบหูอีพ่อดอกคำปูจี้หูอีแม่
เอ้ยได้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 อยู่ได้อยู่
นี่พูดยากอะเนี่ยมันแบบเดี๋ยวปูปูจูปูจี
เอ้ยเอาให้มัน intense กว่านี้หน่อยต้องพูดเร็ว
เอ้ยเอาเร็วกว่านี้เหรอ
ๆเอ้ยเดี๋ยวเริ่มที่ กูต่อกันได้
เอาแบบนี้ดีกว่าฮูกอยาก intense ใช่ไหมพูดประโยคที่3แบบเร็วให้ฟังกันหน่อย
ที่สามนะกูนะ
เอาสักรอบหนึ่งเป็น special ครับเป็นเพิ่มเติมให้
อ่ะ มามามา
มาพูด
ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จู้ หูอีแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ผิดนิดเดียว
ผิดคำเดียวผิดคำเดียว
โอเคมาคำที่4ครับจัดมา
มามา หมูหมึกกุ้งหูอุ่นตุ่นต้มนึ่ง
ประโยคนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันใช่ไหม
ต้ม ต้มต้มนึ่งเออ
มาขอพูดบ้างดีกว่าอยากพูดเหมือนกัน มารอบนี้ผม
มามา
special ให้คนหนึ่งครับไหนๆเขา special อันที่3ให้ผมต้อง special อันที่4ให้สิใช่ไหม
ได้สม่ำเสมอไง
โอเค หมุกหมึกกุ้งอูหุ่นต้มต้มหนึ่ง
เอ้ยได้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 อยู่
เฮ้ยรู้สึกเหมือนพูดสลับระหว่างสองไอหุงกับอุด
ต่อต่อ
โอเคมาประโยคที่5โอเค มาพูดแล้วนะครับ <coughs> อาเฮหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย
เออง่ายอันนี้ง่าย
เฮ้ยอันนี้ง่ายว่ะ
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
มาโอเคไม่เป็นไรครับมาอันที่6เลยแล้วกัน
มา อ่า หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด อ่า
ยังไม่พลาด โอเค อันที่7ใช่ไหม
ใช่
โห ผมว่าผมตายอ่ะ คิดว่ายังไงนะฮุก
เออ
ไม่เป็นไรไม่รู้
เฮ้ยลองดูลองดู
เอาไปว่าตายไม่ตายไม่รู้ครับลูกผู้ชายยอมรับความผิด
ทำผิดต้องยอมรับ
ทำผิดต้องยอมรับสิก็เหมือนกันปะมา <coughs> ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
เฮ้ยได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้นะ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 
เฮ้ย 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 unexpected เฮ้ย
เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่
โอเคมาอันต่อไปครับ
มามา อ่า รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
ก็ได้มาอันที่9อันที่9เลยแล้วกันรู้สึกว่า10คำมันน้อยเอ้ย10ประโยคมันน้อยเกินไปครับ ต่อเป็น20 เลยดีกว่า
ใช่ โอ้โห
โอ้ย
มึงไม่สงสารกูเลย
โอ้โห มันคือความรู้สึกอะมัน10คำมันน้อยเกินอะเพื่อนดิวไหมเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดิวดิวโอเคมา คำที่9นะ
มามา
หูฉลามสยามรูด มันอ่านว่าอะไรอะไอ้คำสุดท้ายอะ
ไม่รู้
รูจะหรือรูดอะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะนี้
รูดนะเพราะมันไม่มี
เอาเป็นว่าประโยคที่9เนี่ยถ้าใครรู้นะครับว่าอ่านยังไงทิ้งคอมเมนต์กันได้เลยครับทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับผมคือมันไม่รู้ว่ามันจะพูดยังไงจริงๆนะเนี่ยหูฉลามสยามรูดรูด
เวลา น่าก็น่าจะรูดนะเพราะมันต้องลงพยางค์พอดี
น่าจะ อาจจะรูดนะไม่ชัวร์เหมือนกันอะ
เออ
โอเคประโยคที่10
มามาต่อต่อ เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัด เด็กเล็กเล่น
เฟส
มันลิ้นไม่พันนะปากมันติดอะ
ลิ้น มันปั้นแต่มันแบบมันจะหยุดตรงไอ้คำว่าเด็กใช่ไหม
ไม่มันติดคำว่าเหล็กอะ
เออมันจะติดคำว่าเหล็กเข้าใจอยู่โอเค
มา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มประโยคที่11เห็นประโยคที่13นั่นไหม
โอ้
ว้าวประเด็นคือผมพูดด้วยไง โชคดีนะโอเคประโยคที่11ครับผม
<laughs>
ลิงใหญ่ถือลำไยเล็กลิงเล็กถือลำไยใหญ่เอ๊ะ
ได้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 
มันก็ เดี๋ยวก่อนนะทำไม
ถูกถูกถูกเมื่อกี้ถูกเมื่อกี้ถูก
ไม่มันอ๋อมันก็ว่าอยู่ทำไมมันคล้ายๆมันคล้ายๆประโยคที่เคยพูดเนี่ยไอ้ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้กลายเป็นถือเฉยๆ
ใช่
ใช่ปะลิงเล็กเออใช่มันแค่เปลี่ยนเฉยๆนี่หว่าโอเค
มาอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
อันนี้อาจจะง่ายไหนดูซิ
ดูนะ ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์นาว
อ้าวดูเดี๋ยวดู13ประโยคที่13 <laughs> โอเค ลูกผู้ชายครับยอมรับผิดครับผมลูกผู้ชายตัวจริงต้องแบบนี้ครับงูกินหนูจนงูงงอ่ะ
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วพี่ฟิวขาดคำเดียว
เอ้ยมันก็เกือบนะ
มึงขาดคำสุดท้ายเว้ย
เอาใหม่ไหมเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคเอาใหม่นะ3 2 1งูกินหนูจนงูงวยงวย
งวยงวย
เอองวยงวยมันยากอะไอตรงเนี้ยไอตรงงงวยอะ
เดี๋ยวลองพูดมึงดิ
โอเค
งูกินหนูจนเอาใหม่ดิ
อ่ะไอ
งูกินหนูจนงูงงวย
ก็ยากเนาะ
ไม่นะ
มันคือมันต้องลากสระ
มันจะติดแค่ตรงกลางเว้ย
เออตรงกลางเอาไปว่ามาเรามาคำต่อไปเลยดีกว่า
มา โอ้โหยาวจัง สำลีขายหอมสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นปี่อ๋อ
เอ้ยถ้าผิดนี่เปลี่ยนเลยนะ
ไม่ถ้าสำรวยเล่นอีกอย่างเนี่ยเล่นหอหีบเนี่ยอันนี้ไม่โอเค
<laughs> สนุกเลยอะ โอเคมาเรามาต่อกันครับอันนี้ประโยค15ปะ15ละ
15 15
โอเค <coughs> น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอยหุ้ย เจ็บเมื่อกี้เกือบพูดผิดคำสุดท้ายไม่ใช่อะไร
ก็ถ้าพูดคำนั้นออกไปก็คันเลยแหละ
ก็บันเทิงไงครับบันเทิงเลยสิ
ก็คันเลยแหละ
เออมา
เนี่ยอันนี้ทำไมกูอ่านไม่ออกวะ
ไออันที่นกคู่อ่านไม่ออกไม่เท่าไหร่ดูอันที่กำลังจะได้
โอ้โห อะไรเนี่ยตาอะไรวะอ่านไม่ออกอะ
<laughs>
แบบไม่โทรเอ้ยไม่โทรวาเหรอ
ใช่ใช่ไม่จัตวา
โอเค มา ตาตีตกต้นตาล อะไรวะอ่านไม่ออกตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวขอลองอ่านบ้างดีกว่ารู้สึกคำนี้จะยาก
ตำ ตาตำตูดเหรอ อ๋อตอตำตูด
ขอลองหน่อยดิ
ตา ตาตีตกต้นตาลตอตำตูดตาตีตายใต้ต้นตาล
มันถามว่ามันยากมากไหม
ไม่นะมันเอ้ยไม่คือมันไม่เชิงว่าง่ายเกินไป
ไม่ยากหรอ มันไม่เชิงว่า
มันก็ไม่ยากเกินไปนะ
เดี๋ยวเราขอลองบ้างดีกว่า
เออ ลองพูดดูลองพูดดู
ตาตีตกต้นตาลตอตำตูตาตีตายใต้ต้นตาลเออก็ไม่ยากนี่หว่า
ไม่ตาตีตกต้นตาล
เอาเหรอ
อันแรกอ่ะเออแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่
ไม่ยากเฮ้ยแต่โหเนี่ย
อันเนี้ยให้เลยให้เลย
ทุกคนครับผมขอกำลังใจตอนนี้นะครับผมกำลังจะพูดประโยคที่น่าจะเป็นประโยคที่ยากที่สุดที่ผมเคยเจอมาในชีวิตผมแล้วอาจจะนะครับอาจจะ และถ้าผมพูดผิดยังไงก็ ขอได้รับเสียงหัวเราะดังๆจากคนดูด้วยนั่นเองนะครับถึงแม้ผมจะไม่สามารถได้ยินแต่ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ได้นะครับเพียงคุณพิมพ์แค่ฮ่าฮ่าฮ่าไว้นะครับ <coughs> หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนานหูหมีเห็นหูหมีเห็นหูหันหูหนีหีหันหู หมีหันหาเห็นหูหันหูดี
โอ้ยมันจะยากอะไรขนาดนั้น
อยากพูดไหมล่ะอยากพูดไหมล่ะ
ขอสวมหมวกแห่ง victory กัน
แต่ก่อนนะแล้ว อ๋อตกใจก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมแสงอะไรมันลอดเข้าบ้าน
มา หมาหันมาหาหมู
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
หมาหันมาหาหมูหันเห็นหูหมาหูหมาหนา
เอ๊ะ
หมูหนี
เร็วๆอ่านเร็วๆอ่านเร็วๆ
หมีเห็นหมู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมี หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีเออไม่หลุดคำนั้นออกมา
<laughs> เออแน่จริงอ่านเร็วๆกว่านี้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
<laughs> นี่เยเกรงใจทันทีเลยโอเคมาคำต่อไปครับ อันนี้คำที่เท่าไหร่นะ18ปะ
ใกล้หมดละอันเนี้ยหมดอันสุดท้ายเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาให้หมดเลยดีกว่า
หมดสุดมาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลย
มา ไหมไหมไม่ไหมใช่ไหม
เอ้ย ยากไหม
ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
ฟังดูไม่ยากงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไปอีกอันหนึ่งเลยแล้วกันเฮ้ย
อันนี้ไม่ยาก
ควายอะไรเนี่ย
ควายไล่ขวิด
โอเคมาผมจะพูดรวดเดียวเลยนะครับ ควายไล่ขีดข้างขวาคว้าขวานมาไล่คว้าควายไป เอ้ย
ขว้างควาย
ขว้างควายไม่ใช่ควายดิ
ขว้างขว้างขว้าง
ขว้างต้องเป็นขว้างเมื่อกี้พูดขวาโอเคแล้วก็ตาโนคู่ครับ
โอเค กล้วยตานีใบหวีเหวียงอ้าวไม่ใช่ใบหวีเหี่ยว
<laughs>
เอาโบแหวนมาจากไหนวะเอาใหม่กล้วยตานีใบหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวที่หวีไปที่หวีมา
และประโยคสุดท้ายพูดพร้อมกันไหม
พูดด้วยกันก็ได้แบบหมายถึงว่าฟิลพูดก่อนแล้วพูดตาม
อ๋อโอเค
เออ
เอ้ยมันมีการวงเล็บซ้ำด้วยเว้ยโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ ประโยคสุดท้ายผมเริ่มก่อนมา3 2 1ควายขวางวิ่งวนขวักขวายควายขวางวิ่งวนขวัดควายกวักแกว่งขวานไล่ส้มคว่ำขวายควาย
ล้มล้มล้ม
ฮะเอาลบ <laughs> ก็มองเมื่อกี้มันมองเห็นเป็นสอเสือ
พี่ฟิล ไม่เป็นไรตา
โอเค
เราแล้วใช่ไหม
ใช่
Witness me นะฟังนะ
พร้อมเมื่อไหร่ก็เริ่มเลยครับ
ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควาย
อุ้ยรอดว่ะ โอ้ my god แล้วก็ยังมีแบบประโยค อีกอันหนึ่งแต่ว่าอันเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเราจบแค่นี้กันก่อนละกันนะครับโอ้แล้วเขามีจำกัดเวลาด้วยเหรอถ้าเป็นแบบประโยคเนี่ย
โอเคเพิ่งใส่หูฟังเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ได้ตอบเลยคือเมื่อกี้เนี่ยถ้าลองเลื่อนลงมาเนี่ยจะมีแบบประโยคด้วยครับแต่ว่าแบบประโยคเนี่ยเอาไปว่าเดี๋ยวเราไว้ part หน้าไว้ครับ
เอาไว้กับคนอื่นแล้วกันนะ
เอาไว้กับคนอื่นเลยเหรอ
พอปล่อยไปแล้ว ไปละไปละ
อ๋อนี่เขาคิดหนีแล้วครับโอเคแต่ท่านผู้ชมจำไว้นะครับว่าท่านนกฮูกเขาจะคิดหนีแล้วตอนนี้ <laughs> หลังจากที่เจอ ulti ไปหลายนัดพอสมควรแล้วก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็หมดไปเพียงเท่านี้แล้วละกันนะครับแล้วก็ถ้าอยากเห็นแบบประโยคนะครับก็คือประโยคนี้เลยนะครับ part เดียวเนี่ยครับเป็นประโยคแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็สามารถกระทืบไลค์เหมือนเดิมนั่นเองครับ 1,000 Like เหมือนเดิมผมก็จะมาพูดแบบประโยคลิ้นพันนั่นเองนะครับรอบนี้เนี่ยเป็นแบบ มาเป็นเรียงความเอ๊ะใช่ปะเขาเรียกว่าเรียงความหรือว่าอะไร
เขาเรียกว่ามาเป็น
เป็น
อะไรดีวะ
อะไรเดียว
<laughs> มาเป็นก้อน
เป็ นอย่างนั้นแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้บรรยายยังไงดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นั่นเองนะครับแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์สิ่งที่ผมได้บอกไปนะครับเรื่องให้เสียงหัวเราะกับประโยคที่ผมงงว่ามันจะอ่านยังไงตรงประโยคไหนหน้าเมื่อกี้ใช่รูดนี่เนี่ยอันนี้ครับเนี่ยประโยคนี้ประโยคตัวนี้ครับที่ผมสงสัยว่าอันนี้มันอ่านว่ารูดหรือรูจะนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ลง
หูฉลามสยามรูด ครับผม
Facebook ลง Twitter ด้วยนั่นเองนะครับเผื่อแบบเพื่อนๆจะติดใจตามไปด้วยอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้แล้วก็ทางโนฮูก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการวันนี้นะครับ
ครับผม
เป็นไงสนุกไหม
ไม่คิดว่าตัวเองจะพูดภาษาไทยได้ขนาดนี้
<laughs> นะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอไปละจริงๆไปรอบนี้ไปจริงๆแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย